สมราคาที่ผู้คนกำลังยกย่อง และจับตาดูพ่อหนุ่มโคลพาลเมอร์ที่ช่วยเชลซีไว้หลายต่อหลายนัด ช่วยยกระดับเกมให้กับทีมสิงห์บลูและที่สำคัญ การยิงได้เป็นกอบเป็นกำและยิงหลายนัดติดต่อกันรวมไปถึงแฮตทริกฮีโร่ที่เจ้าตัวทำได้กับนัดที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดนัดที่ไล่ถล่มเอฟเวอร์ตันเจ้าตัวเหมาไปคนเดียวถึง 4 ลูกโดยยิงติดต่อกันทำให้จบเกมเชลซีเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเอฟเวอร์ตัน6-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้พาลเมอร์แข้งวัย 21 ปี เป็นนักเตะเชลซีคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ต่อจากดิดิเยร์ ดร็อกบา อดีตดาวยิงชาวไอวอรี่โคสต์ในการยิงแฮตทริกเกมลีกในบ้านได้ 2 นัดติดต่อกัน หลังเกมก่อนพาลเมอร์เพิ่งยิง 3 ประตูในเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-3 ส่วนสถิติสำคัญในประวัติศาสตร์ต่อสโมสรเชลซีอีกอย่างคือ ในการเล่นให้กับทีมฤดูกาลแรกมีนักเตะเพียง 3 รายที่ยิงได้ถึง 20 ประตูขึ้นไปคนแรกคือจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงทำได้ 23 ประตูในฤดูกาล 2000-2001 และดิเอโก้คอสตาทำได้ 20 ประตูในฤดูกาล 2014-2015 รวมไปถึงพาลเมอร์ในฤดูกาลนี้ 2023-2024 ทำได้ 20 ประตูจากทั้งหมด 23 ประตู เป็นการยิงในลีก 20 ประตูในที่สุดส่งผลให้พาลเมอร์ขึ้นเป็นดาวซัลโวรวมกับเดอะเดมอนเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้